ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การเล่าเรื่องผีประสบการณ์จริงของผม ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องผีที่เกี่ยวกับการทำงานในร้านเบอร์เกอร์แซดของผมเองละครับ ผมก็ได้มาทำงานที่นี่ วันแรก
Let me get a food number two.
ซึ่งจะเป็นยังไงเมื่อผมได้เจอกับฆาตกรในเมือง ซึ่งวันแรกเนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่าแบบปกติก่อน คือวันแรกที่ผมมาอยู่ที่นี่ คือผมก็มาทำงานกับเพื่อนนั่นแหละครับ
A known murderer has escaped from a maximum security prison.
แล้วผมก็ได้เจอ ข่าวในทีวี มันก็บอกนะ ค่ะที่เมืองหลวม
Witnesses say he escaped in a white pickup truck with tinted windows.
พวก ซึ่งหลวมพวกนี่ก็เป็นเมืองนั่นเองนะ
If you see this car, contact the police immediately.
ครับ คุณจะคิด ว่ามันไม่ใช่เมืองหลวมพวกคือเมืองนะครับ และเขาก็ได้ประกาศข่าวว่ามีฆาตกรอยู่ในเมืองหลวมพวก ซึ่งผมก็งงไปไม่น้อยนะครับ ซึ่งก็
Can I have a food number one?
มัน ก็น่ากลัว ซึ่งมันก็ตรงกับนี้เป๊ะๆ แล้วเขาก็บอก ซึ่งเพื่อนผมก็เป็นคนทอดอาหาร แล้วก็เอามาให้ผม เพื่อที่จะเอาอาหารไปให้ลูกค้า คือไก่นั่นแหละครับ ก่อนที่ลูกค้าจะขับไปอย่างเร็ว เหมือนผมก็รู้อยู่แล้วแหละครับว่ายังไงลูกค้าเราเนี่ยก็น่าจะกลัวฆาตกร ก็ใช่อะครับ เนื่องจากด้านหน้าร้านเนี่ย
Food number three.
ไม่มีใครมานั่งเลย เหมือนจะเอาไปกินที่บ้าน เพื่อนผมบางครั้งมันก็เป็นคนเสิร์ฟ ซึ่งผมเนี่ยก็จะทอดทอดทอด ซึ่งเบบซึ่งผมเนี่ย ซึ่งเมื่อกี้คุณเห็นไหมครับ หวังว่ามันจะไม่มีใครตกใจนะ ซึ่งก็สังเกตได้ในเล็กน้อย ว่ามันเกิดเหตุที่ห้อง เมื่อกี้คุณเห็นไหมครับ ชายชุดดำตรงเป๊ะ แต่ว่ามันกลับแปลกไปล่ะครับ
Uh, can I have a food number four?
ซึ่งมันก็ไม่มีอาหาร number four ซึ่งเพื่อนผมก็ให้หนูไป ซึ่งนี่มันเป็นประสบการณ์ที่น่ากลัวใช้ย่อย พอเพื่อนผมให้อาหารแบบหนูๆไปแล้ว เพื่อนผมก็รับอาหารต่อยังไม่มีอะไร ซึ่งผมก็งงกับมัน แต่อยู่ดีๆก็มีคนพูดอะไรแปลกๆมา มันเป็นรถสีขาวที่เขาบอกเป๊ะๆ ผมจึงให้อาหารอันที่สองไปกับเขา ซึ่งมันเป็นคือมันเป็นไก่ให้กับเขาไป ซึ่งผมเนี่ยก็เตรียมที่จะโทรหา ซึ่งผมก็งงว่ามันเกิดอะไร เพราะโทรศัพท์ที่นี่มันก็ไม่ติด โทรหาใครก็ไม่ได้ เหมือนมันจะไม่มีเงิน ก่อนที่ภาพหน้าจอจะมีคำว่านำขยะเปล่าไปทิ้ง ซึ่งเพื่อนผมก็บอกพามันไปหน่อย เพราะมันกลัวความมืด ผมก็เลยพาเพื่อนมันไปด้วย เพื่อนมันก็บอกว่า ผมฉันนี่กลัวความมืดไม่น้อยเลยทีเดียว ก่อนที่จะมีรถคันสีฟ้าขับออกมา เหมือนจะมีคนขับไหมไม่รู้เพราะผมมองไม่เห็นนะ ซึ่งมันก็มีรถผ่านไปอยู่นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นผมคิดอะไรนะ ว่าจะมาสมัครงานที่ร้านแห่งนี้ ซึ่งผมก็กลัวไม่น้อย เพื่อนก็เลยปลอบใจผมว่าทำงานไปหนึ่งวันก็ได้แล้ว พัน บาท
Can I have a food number one?
ผมก็ทำงานเพื่อเงินนั่นแหละครับ ก็ไม่ได้ทำงานอะไรมาก ผมแค่ใฝ่ฝันว่าสักวัน จะจะได้กินอาหารดีๆ ต่อวันที่สอง วันที่สองเป็นวันทำงานของผม ผมก็ยังคงที่จะเริงร่าร่าเริงอยู่ไม่น้อย ส่วนวันนี้ร้านแซดเบอร์เกอร์ของ ผมก็ยังเปิด
Let me get a food number two.
ให้ตามปกติ ซึ่ง พนักงานดีเด่น ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นข่าว เนื่องจากพนักงานดีเด่นของผมคือพนักงานดีเด่นได้หายตัวไป ผมได้ให้อาหารเป็น number one แทน แต่วันนี้เพื่อนผมเหมือนมันจะป่วย มันก็เลยไม่มา แล้วทิ้งให้ผมทำงานอยู่คนเดียวซะอย่างนั้น ผมนี่กลัวไม่ย่อย แถมเพื่อนผมมันยังหายไป แล้วผมอยู่คนเดียว ผมเลยว่าวันพรุ่งนี้จะเราเราจะมาทำงานดีไหม แต่ผมก็ทำใจว่า มาสักหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ผมก็กลัวเป็นนะครับ เพราะผมไม่ใช่พวกแม่พือที่ผมบอกว่า ซึ่งผมก็เป็นคนกลัวผี หรือหวาดระแวงเป็นเหมือนกัน ขนาดตอนเล่าผมยังกลัวเลย เพราะผมอยู่ในห้องมืดๆคนเดียว ที่ตอนนี้ที่ผมกำลังเล่าให้ทุกคนฟัง นี่คือภาพในเกม Roblox จำลองนะครับ
Give me food number three.
ซึ่งมันไม่เหมือนที่ที่ผมกำลังอยู่ในตอนนี้ ห้องมืดๆที่มีเตียงนอนอยู่ และผมก็รู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลง แต่ผมก็ยังคงจะฉายให้ผู้คนดูต่อไป ซึ่งผมก็กลัว ซึ่งประสบการณ์อันนี้มันก็ทำให้ผมกลัวได้ไม่ย่อย มีคนบอกให้ผมไปซ่อมรถให้ แล้วมันก็วิ่งไล่ผม ผมมีสาผมกลัวอย่างมากผมรีบวิ่งเข้าร้านไป ผมกลัวมาก ผมเหนื่อย ทันใดนั้นผมหอบทันทีและผมหวัง และผมว่าวันพรุ่งนี้ผมจะอยู่ได้ไหมนะ ผมผมก็ภาวนาว่าวันพรุ่งนี้ มันเป็นวันสุดท้ายและผมจะไม่มาเหยียบที่นี่อีกเลย
Give me food number three.
นี่ เมื่อกี้นั้น มันน่าจะเป็นฆาตกรแน่ๆ แต่โทรศัพท์ที่นี่ก็ยังใช้ไม่ได้ ผมภาวนาว่าวันที่สาม เจ้าหน้าที่ที่คนทำงานกะเช้า
The killer who escaped the maximum security prison is still on the loose.
จะมา จะมา ใส่ถ่าน หรือเติมเงินนาที
If you have any information, contact the police.
ก่อนที่โทรทัศน์จะประกาศข่าวว่าโทรมาอีกแล้วซึ่งเมืองหลวงพวกนี้ ผมเพิ่งมาอยู่ได้วันแรก ก็ถึงกับกลัวกันเลยทีเดียว วันที่สาม ผมก็คิดว่าโทรศัพท์มันได้จะใช้การได้แล้ว เพราะ แต่ผมก็กลัวอยู่ไม่น้อยนะครับ ผมก็เลยรีบ ที่จะทำของให้ไวที่สุด พอผมจับแมงมุมเสร็จหมดแล้ว ก็ออกมาจากที่แช่แข็งอาหาร ก่อนที่ผมจะรอออเดอร์ ก่อนที่จะมีออเดอ ร์เข้ามา
Let me get a food number two.
Food number two ซึ่งมันก็เป็นไก่ ผมก็ให้อาหารลูกค้า แต่ผมก็เอะใจว่าโทรศัพท์มันยังใช้ไม่ได้เลย แต่อยู่ดีๆผมก็เห็นว่ากระจกร้านมันแตก แล้วก็มีคำว่าให้ฉันให้ฉัน แล้วมันก็มีชื่อผม ผมตกใจกลัว ก็จะมีโทรศัพท์บอกว่ามีโค้ด
Hey, I got an alert that a window was broken.
รหัสอีก ผม รีบไปเปิด
Hopefully it was just a false alarm.
ดู แล้วก็มี
If not, open the safe behind the employee of the month picture. The code is one two three four.
ก่อนที่ผมจะได้ปืน มันเป็นปืนกระบอก ซึ่งมันก็มีลูกกระสุนอยู่สี่ลูก ผมก็เลยเช็คดูว่ามันยิงได้ไหม มันก็ยิงได้จริงๆด้วยครับ มันไม่ใช่ปืนของเล่น ผมก็ได้ยินเสียงว่ามันจะมา ซึ่งผมก็แน่ใจแล้ว ว่ามันต้องเป็นฆาตกรคนนั้นแน่ ผมเตรียมที่จะฆ่ามันทันทีครับ ถ้ามันมาตอนไหนจะยิงให้มันไส้ไหลเลย และผมจะไม่ซ่อนตู้แช่แข็งที่โทรศัพท์นั้นบอกแน่ๆ มันมาแล้วครับ ผมยิงมันตายห่าเลยแหละ จนกระสุนหมดแม็ก ผมสะใจมากและไปเหยียบศพมันณวันที่สี่ ข่าวได้มาทำ
The murderer who escaped prison a few days ago has been caught this morning.
ตอนนี้
Witnesses say that he broke into this local Fatburger only to be stopped by a brave employee. The murderer has been taken back to the prison until further notice.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องการทำงานที่ร้านแซดเบอร์เกอร์ของผม ในเมืองหลวงพวก ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วย และผมจะมาทำต่อนะครับ เหล็กใช้ได้เลย ปิดคลิปไม่ได้เลยนะเนี่ย